ค่ะทุกคนคลิปสามนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างนอกไม่ได้แล้วนะคะฝนลงเม็ด จริงๆนี้ถ่ายคลิปสามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเครื่องมันค้าง แล้วมันก็ไม่อยู่นะคะเสียดายมาก <laughs> ฝนตกนะคะ และที่สำคัญเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงคลิปที่สองใช่ไหมคะใน สองพันห้าร้อย ที่มีบอกนะคะ ที่เราจะเปิดบิลนะคะ มันเป็นแพ็กเกจของการขายปลีกซื้อมาขายไปใน สองพันห้าร้อย นั้นเราได้สินค้านะคะได้สินค้าในมูลค่านั้นเลยนะคะ หรือจะเอามากกว่านั้นก็ได้นะคะ หมายถึงว่าเราก็จ่ายเพิ่มไปตามราคานะคะ เพราะว่าเราได้สินค้าในราคาต้นทุนค่ะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนของของมีนะคะ ของบริษัทเรานะคะ นี่เลยคอลลาเจนของบริษัทเรานะคะ กล่องนี้นะคะ ราคา ห้าร้อยแปด ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ราคาที่เราจะได้นะคะ เราให้ในราคาต้นทุนก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบ ได้กำไร หนึ่งร้อย บาทไปเลยนะคะ และที่สำคัญไม่ได้มี สิบซองนะคะ มีสิบสี่ซองค่ะ โอ้โห แล้วมีสารสกัดตั้ง สามสิบหก ชนิดในนี้นะคะ โอ้โห คุ้มค่ามากๆเลยสารพัดที่จะเนาะอยู่ในนั้นเลยนะคะ ให้ความคุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญนะคะ ในเว็บไซต์ของเรานะคะ เรามีสอนทุกอย่างเลยนะคะ สอนการขายสอนอะไรทุกอย่างเลย สามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง และที่สำคัญเนาะ มีให้สิทธิ์นะคะ วันนี้นะคะ มีให้สิทธิ์นะคะ ยี่สิบ ท่านนะคะ ยี่สิบ ท่านที่จะนะคะ เปิดบิลนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะ ได้รับเว็บไซต์มีจะสอนแบบจับมือทำนะคะ และยังไม่พอนะคะ เราจะนัดเนาะ เราจะนัดเจอกันเพื่อสอนแบบจับมือทำให้ใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ เราจะนัดกันนะคะ มีจะพาเข้าไปที่บริษัทที่ในกรุงเทพนะคะ รามอินทรานะคะ ซอย ห้า ถึงซอย เจ็ด นะคะ โครงการเนวาน่าแอดเวิร์กนะคะ และเราก็ตรงนั้นสอนฟรีทุกอย่าง จะให้ทุกคนได้ไปเห็นบริษัทจริงๆนะคะ และเรียนฟรีทุกอย่างนะคะ เราไปสร้างความมั่นใจนะคะ ไปเห็นได้จริงๆเลยนะคะ และตรงนี้นะอ่าใครอยากไปงานวันที่สามนะคะ Body Slam นะ วันที่สามแล้วเป็นงานใหญ่ของบริษัทนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าจุถึง หนึ่งหมื่น ท่านเลยทีเดียวนะคะ ที่อ่าอ่า Impact Marina นะคะ เมืองทองธานีนะคะ ตรงนี้ต้องซื้อบัตรเองนะคะ ต้องซื้อบัตรให้เร็วด้วยนะคะ มีเหลือเพียงแค่นะคะ สี่สิบเท่านั้นนะคะ บัตรละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตรงนั้นคุ้มค่ามากๆนะ บอกเลยว่าใครอยากทำงานนะคะ อยากขายออนไลน์นะคะ ให้ได้เงินแสนเงินล้านนะคะ ต้องมางาน ไอ อี เลยนะคะ ต้องมางานนี้เลยนะคะ แล้วมีที่สำคัญมีคอนเสิร์ต Body Slam ด้วยสุดยอดมากๆนะคะ หาที่ไหนไม่ได้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ตั้งหลายปีก่อนนะคะ มีไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ไปชมคอนเสิร์ตของคุณเบิร์ดธงชัยนะคะ ยังตั้ง สองพัน นะคะ เออ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ รับสิทธิ์นี้ทักนี้มาด่วนๆเลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หก สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ได้สิทธิ์เยอะมากนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนาะได้ทำออนไลน์ได้เก่งๆนะ